สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีแก้ปัญหาเสียงแป้นพิมพ์นะคะ เสียงตัวอักษรเวลาเราพิมพ์ลงไปในแป้นพิมพ์นะคะ อย่างเช่นอย่างนี้ค่ะ
G O O G L E.
ภาษาไทยก็เป็นเหมือนกันค่ะ
วอ ไม้หันอากาศสอ ดอกสระอี
ซึ่งเราจะมีวิธีการปิดดังนี้นะคะ เริ่มแรกนะคะให้ไปที่ Setting ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ไปเลยค่ะ ไปหานะคะตรงเป็น Accessibility นะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ให้ไปที่ Spoken Content นะคะ ก็คือตัวนี้ให้เช็คนะคะว่าให้เป็น turnoff นะคะ แล้วตรง Typing Feedback ให้เช็คอีกนิดนึงค่ะว่าให้กดเป็นตัวสีขาวไว้นะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นสีเขียวไว้เนี่ยแสดงว่า Character Feedback เนี่ยเวลาเรากดตัว keyboard เนี่ยมันก็จะมีเสียงอ่านตามตัว keyboard นั้นขึ้นมาค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็ไปเช็คกันเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าตอนนี้เสียงตัวอักษรที่เราพิมพ์บนแป้นพิมพ์เนี่ยก็หายไปแล้วนะคะ ก็สามารถแก้ปัญหาได้เลยค่ะ ใครที่มีปัญหานี้เกิดขึ้นก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ